อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook IG ก็มีนะ ไปกดเลย น้องมิซอน น้องมิซอนวันนี้น้องมิซอนจะมาซื้ออะไรคะ ฮะ อะไรนะ ซื้ออะไรนะ <laughs> ซื้อประทานเหรอแล้วไปดูมุมของเล่นวันนี้เราจะมาเหมาของเล่นกัน นะ ชอบแหลกชอบแหลก ดูซิว่าน้องซอนอยากได้อะไรบ้าง หาเลี้ยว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 นี่ โอ้ ของเล่นเต็มเลย ไหนวันนี้น้องซันจะซื้ออะไรนะคะ ซื้อกระทาเจ้าหญิงอะน้องหากระทาเจ้าหญิงเจอยัง มีที่ชั่งน้ำหนักด้วย ไหนลองกดดิ อ๋อวางของแล้วก็ชั่งเหรอ
มีรถเข็นมีนะรถเข็นไม่ขึ้น
อุ๊ยอันนี้มีกระเป๋าเจ้าหญิงด้วยนะ นี่ กระเป๋าเจ้าหญิงก็มี มีที่ม้วนผมด้วย แล้วก็มีหวีผม
นี่ปัตเตอร์เลียน
อ๋ออันนี้มีแบตเตอเลี่ยนด้วย เจ้าหญิง
ไถ
เจ้าหญิง
ตัดผมให้พี่ตีนเนี่ย
<laughs> เจ้าหญิงไถผมเหรอ
มีมีดโกน มีกรรไกรตัดผมมีหวีได้ด้วย
<laughs> นี่มันตัดขนหมา <laughs> ยายจะไปตัดขนอะไรพิเศษเอาไว้ตัดขนหมา เป็นรูปหมา ไม่ใช่จากเจ้าหญิง โอ้อันนี้น่ารักจังเลย อันนี้น่ารักจังเลย มีหลายคนเลยอะ มีบาร์บี้ด้วย นี่แม่ชอบตัวนี้ เอาไหม ไม่เอา เอาป่ะ
ทีเดียว
ไม่เอา นี่ไง เจอแล้วคาถาเจ้าหญิง เอาป่ะคะ กระทะเจ้าหญิงเอาไหมคะ ไหนถือสิ ไหนกระทะเจ้าหญิงไงให้ดูหน่อยเร็ว อ๋อ กดปุ่มได้ด้วยนะ เอ๊ะ อันนั้นอย่างเดียวก็ได้ เอาไปสองอันเลย ทำไมอ่ะ อันนี้ก็ไม่เอา ไม่เอาสองอันเลยเหรอ แล้วเอาอันไหน เอาไหน ฮะ เอาไหนลูก นี่ไง นี่ไง มีกระเป๋าเจ้าหญิงด้วยเนี่ย เอาเปล่า ไม่เอาเลย งั้นไป น้องอยากได้อันไหนคะ อะไรนะ เอานี้เหรอ เอานี้เหรอ เอาตาช่างเหรอ ไม่เอา สรุปได้หรือยัง น้องจะได้ยัง น้องได้หรือยัง ได้ไหนคะ น้องเอาไหน ให้เลือก เอาตาช่าง เอาไปเดินดูก่อน เผื่อเอาอย่างอื่นเพิ่ม เอาดูซิเอาอะไรบ้าง อุ้ยมีนาฬิกานาฬิกาเจ้าหญิงก็ด้วย
นี่น้องสีนี้
นาฬิกาเจ้าหญิงด้วยอ่ะ
สองสีลูก นี่น้องสีนี้สวยกว่านี่ลองดูสีไหนสวยกว่า
เอาสีไหนลูก เอาสีนี้อ่ะ นี่บาร์บี้เต็มเลย มิซอนสรุปของซอนเอาไหน อ่ะ เอานี้นะ อ่ะ งั้นบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกันเร็ว สำหรับวันนี้น้องมิซอนขอลาไปก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องซอนได้อะไรไหนโชว์สิลูก ซอนได้อะไร นี่น้องซอนได้อันนี้นะคะไหนหันมายิ้มจิ